สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องผลงาน แล้วก็สิ่งที่ก้อง สมเกียรติ จันทราพูดถึงหลังจบ Italian Grand Prix ที่มูเจโลสนามที่ เก้า นะครับ ซึ่งเอ่อต้องบอกว่าเป็นสุดสัปดาห์ที่ไม่ง่ายเลยจริง ๆสำหรับนักบิดไทยเรา
ใช่เลยค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาทั้งจากบทสัมภาษณ์ รายงานข่าวหลาย ๆ ที่อย่าง เอส พี ที วี Thailand Nation ที วี หรือ เอ เอ็ม ซี เอ็น ก็ชี้ไปทางเดียวกันว่า มันมีหลายประเด็นมาก ๆ เกิดขึ้น ตั้งแต่เอ่อการปรับเซตรถใน Sprint Race ไปจนถึงเหตุการณ์สำคัญใน race หลักเลยที่ส่งผลกระทบเยอะมากค่ะ
งั้นเราเริ่มที่ Sprint Race กันก่อนเลย เหมือนว่ามีการทดลองปรับ setup รถกัน แล้วก็เอ่อพอเห็นสัญญาณบวกอยู่บ้างใช่ไหมครับ แต่ก็เหมือนยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ จุดไหนครับที่ยังเป็นความท้าทายหลักๆ ที่สนามนี้
คือการปรับปรุงมันก็มีนะคะ แต่ความท้าทายใหญ่จริง ๆ ที่มูเจโลเนี่ย โดยเฉพาะกับรถ Honda เลยก็คือเรื่องโซนเบรก
ส่วนเบรก
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะการเบรกหนัก ๆ เลยนะ ก่อนเข้าโค้งแรกซานโดนาโต ตรงสุดทางตรงยาวๆอะค่ะ
อ๋อ ตรงนั้นความเร็วสูงมาก
ให้เข้ากับสไตล์ของก้องนะคะ แต่ใน Sprint Race ก็ยังเห็นว่าเสียเวลาตรงนี้ไปพอสมควร
อือหือ
ถึงอย่างนั้นก้องเองก็ยังมองในแง่ดีนะคะว่าจะปรับปรุงกันต่อไปได้
เข้าใจเลยครับว่าเบรกที่มูเจโลเนี่ยมันเป็นโจทย์หินจริง ๆ ทีนี้ไอ้ความหวังจากการปรับปรุงใน Sprint Race เนี่ยดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องรองไปเลยพอมาถึง race หลักวันอาทิตย์เอ่อเกิดอะไรขึ้นครับที่grid start เห็นว่ามีปัญหา
อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยค่ะ ก้องสตาร์ทจาก grid ที่ สิบสอง ใช่ไหมคะ แต่เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นทำให้ต้องรับโทษ Double Long Lap Double Long Lap Penalty ตั้งแต่ต้นเกมเลย
โห double long lap
ใช่ค่ะ สาเหตุก็คือการสตาร์ทซ้ำบน grid หรือ Restart on Grid ซึ่งมันผิดกฎกติกาชัดเจนเลย
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ อันนี้เป็นความผิดพลาดของทีมนะคะ ที่ส่งผลกระทบรุนแรงมาก คือโอกาสที่จะไต่อันดับหรือไปเกาะกลุ่มหน้าเนี่ยแทบจะหายไปทันทีเลย
Double long lap ดีเหมือนเออหนักหนาเอาการจริง ๆ นะครับ ส่งผลให้สุดท้ายก้องจบที่อันดับ สิบแปด ก็ยังไม่มีคะแนนสะสมในฤดูกาลนี้ น่าผิดหวังเหมือนกันนะครับเนี่ย
แน่นอนค่ะว่าผิดหวัง แต่บทสัมภาษณ์หลังจบ race ของก้องเองเนี่ยอืมน่าสนใจมาก ๆ เลยนะ เขาบอกว่า "It was a tough race, and of course I'm disappointed about what happened on the grid before the start." คือยอมรับเลยว่าเป็น race ที่ยาก แล้วก็ผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้นบน grid
ครับ
แต่เขาก็พูดต่อนะคะว่า "But we're a team and we learn together. I did my best to push despite the penalty and gave everything until the end."
อืม การยอมรับตรงๆว่าผิดหวัง แต่ก็ตามด้วย เราคือทีมเรียนรู้ไปด้วยกัน มันสะท้อนวุฒิภาวะนะ แล้วก็การมองไปข้างหน้ามากๆเลย แทนที่จะโทษกันไปมา
ใช่เลยค่ะ คำว่า we learn together กับ did my best to push despite the penalty เนี่ย มันแสดงทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้จริง ๆ แล้วก็ความรับผิดชอบในฐานะนักแข่ง แม้สถานการณ์จะไม่ดีเลย แต่ก็ยังพยายามเต็มที่จนจบ ส่วนประโยคสุดท้ายที่ว่า now it's time to reset, stay focused and come back stronger in Assen
ครับ
ก็เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่า พร้อมจะลืมเรื่องนี้แล้ว มุ่งมั่นกับสนามต่อไปทันที
ทางทีม Idemitsu Honda แอล ซี อาร์ เองก็ออกมาขอโทษกับเหตุการณ์นี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่ารับผิดชอบร่วมกันไป
ใช่ค่ะ ซึ่งในเชิงวิเคราะห์นะคะ ถึงแม้ผลคะแนนจะเป็นศูนย์ แต่วิธีที่สมเกียรติยังกัดฟันสู้ต่อนะ หลังจากโดนโทษหนักขนาดนั้น จนจบที่อันดับ สิบแปด เนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมถอยจริงๆ
อืม จริงด้วยครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องทักษะการขับขี่แล้วล่ะ แต่มันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ การเผชิญหน้ากับปัญหา แล้วก็เดินหน้าต่อ นี่คือคุณสมบัติสำคัญมาก ๆ ของนักกีฬาระดับโลกเลยนะคะ
ถ้ามองในแง่นี้ความผิดพลาดที่มูเจลโล มันก็เหมือนบทเรียนราคาแพง แต่ก็มีคุณค่ามาก ๆ ทั้งสำหรับทีมเองแล้วก็ตัวนักแข่งเองด้วยในการพัฒนาต่อไป
ใช่เลยค่ะ แล้วเป้าหมายในสนามหน้าที่แอสเซนประเทศเนเธอร์แลนด์ ก็ชัดเจนมาก คือต้องกลับมาเก็บคะแนนแรกของฤดูกาลให้ได้ หลังจากที่ผ่านสุดสัปดาห์ที่เอ่อยากลำบากแบบนี้มา
สรุปได้ว่าสนามมูเจลโลนี่คือสนามแห่งบทเรียนจริง ๆ แล้วก็มีความผิดหวังปนอยู่ แต่สิ่งสำคัญที่เราเห็นชัดเจนเลยก็คือ ทัศนคติเชิงบวก ความเป็นมืออาชีพในการยอมรับ แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดของสมเกียรติจันทรา เพื่อที่จะก้าวต่อไป
มันก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า การที่นักกีฬาต้องรับมือกับความผิดพลาด ความกดดันมหาศาลในสนามแข่งระดับโลกแบบนี้ มันช่วยหล่อหลอมศักยภาพ แล้วก็สภาพจิตใจของพวกเขาได้อย่างไรบ้าง แล้วสนามหน้าที่แอสเซนเนี่ยจะเป็นเวทีให้สมเกียรติได้พิสูจน์การกลับมาที่แข็งแกร่งกว่าเดิมได้จริงหรือเปล่า อันนี้ต้องติดตามกันใกล้ชิดเลยค่ะ
ครับ ร่วมส่งกำลังใจให้ก้องสมเกียรติจันทราในสนามต่อไปที่แอสเซนกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารบทวิเคราะห์ในวงการมอเตอร์สปอร์ตแบบทันเหตุการณ์ อัปเดตไวๆ ลองเข้าไปดูที่ช่อง Motosport AI บน TikTok กันได้นะครับ เห็นว่ามีข้อมูลน่าสนใจอยู่เรื่อยๆ เลย วันนี้เราสองคนก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ